ใส่ใส่เบิ่งดูล่ะ
โดยกำลังต้มอยู่
อืมต้มอึ่งแม่ไข่บ่หรือว่าอึ่งแบบใดอันนี้
โดยไข่อยู่แต่ว่า
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวภามี Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยโดย ก็มาพบมาพ้อกันมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะกระช่วงแรงๆเลยแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนกะหากะเซาตกเนาะพี่น้องเนาะฟ้าก็ยังดังอยู่พี่น้องเอ้ยยังอ่าแตกอยู่เนาะพี่น้องโดยก็ค่อนข้างแห้งหลายพี่น้องเอ้ยเนาะฝนตกพู้นแหละน้ำจน อังพี่น้องเอ๋ยเนาะ อันนี้ก็เป็นเตาถ่านของน้องพามีพี่น้องเอ๋ย โดยนี่แหละเนาะพื้นที่เฮากองไม้กองถ่านนั่นแหละพี่น้องเอ๋ยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านหน้าเฮือนของน้องพามีพี่น้องเอ๋ยเนาะบรรยากาศ ครึ้มฝนพี่น้อง ใบอ่าสังไผ่เนาะหรือว่าใบไผ่แหละบ่มีเลยแหละพี่น้องเอ๋ยเพราะว่า ฝนหักกระตกมื้อนี้แต่ก็แห้งหลายพี่น้องเอ๋ย ก็ดีแนวหนึ่งที่ว่าบ่ลมเนาะโดยเพื่อนซ่านน้องพามีก็เปียกเบิดพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ฝนสาดเข้ามาเนาะโดย เพราะว่ามันสูงแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละ อันนี้จะเป็นหน้าบ้านหน้าเฮือนพี่น้องเอ้ย อืม ตรงน้ำก็ได้พี่น้องเอ้ยตรงน้ำได้น้อยหนึ่งเนาะเอาไว้ล้างถ้วยล้างบวงพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮือนเฮามีหางลิ้นเนาะ โดยสบายดีล่ะ
โดยสบายดี
โดยสบายดีเฮ็ดหยังเนาะไม่ควรน้อยๆนี่
กำลังต้มอึ่ง
<laughs> ปลาต้มอึ่งบ่นี่นะ
โดย
ไปก้านบ่หรือว่าซื้อนี่นะ
การอยู่ตลาด
<laughs> ก้านที่ตลาดน้องสาวคนรักพี่น้องเอ้ย
ซื้อเอา
ใส่ใส่เบิ่งดูล่ะ
โดยกำลังต้มอยู่
อืมต้มอึ่งแม่ไข่บ่หรือว่าอึ่งแบบใดอันนี้
โดยไข่อยู่แต่ว่ายังไข่บ่หลายปานใดเพราะว่าอัน
อื ม
คนก็ฮักก็เริ่มตก
ชื่อเท่าไหร่นี่นาง
อ่าโลละร้อยเพิ่นขาย
โลละร้อยโลหนึ่งอืมต้มให้แม่ตู้สดน้ำเนาะ
โดย
ใส่ใบมะขามอ่อนอยู่บ่ล่ะ
โดยใส่หัวข่าได้บางขาม
อื มโดยโดย ก็คือทางนั้นนะมันเปียกพี่น้องเลยเนาะฝนแห้งเอ้ามาหน่อยเห่ายังอันนี้ <laughs> โดย นี่แหละพี่น้องเลยเนาะ โดยบรรยากาศ แห้งลีพี่น้องเลยเนาะฝนนี่กะน้ำจนอังพี่น้องเลย โดย นี่แหละเนาะเฮือนน้องพามีพี่น้องเลย กะบ่ได้ไปใส่กองพื้นพี่น้องเลย นี่แหละเฮือนน้องพามีกะอ่า มีหางลิ้นพี่น้องเอ้ย ตรงน้ำก็ได้หลายเติบเนาะลาตีเนาะ
โดยเต็มไปเลยสองถังนี่
มันฟะเข้ามาพี่น้องเรือมันสาดเนาะ
โดยฝนตกแห้งเปียกไปเลย
นี่แหละ เพราะว่าอันนี้มันสูงพี่น้องเอ้ยเฮือนน้องพามีนะ สูงก็เลยว่าเวลาฝนตกสาดเข้ามา ถ้าว่าน้องพามีขายทานได้เนาะพี่น้องเนาะกะ มีตู้ให้น้องพามีน่ะก็อ้อมพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ฝนจังบุสาดเนาะอันนี้นะฝนสาดเข้าไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละเนาะ บรรยากาศเฮือนน้องพามีพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกใหม่พี่น้องเอ้ยถือว่าสุ่มเย็นเนาะ นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศรอบๆเนาะเฮือนน้องพามีก็จะมีกอไผ่อันนี้บ่แม่นของน้องพามีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยเป็นของเจ้าของที่พี่น้องเอ้ยของน้องพามีก็ มีแต่ข้างหลังเนาะ โดย นี่แหละของน้องพามีก็มีแต่กอเดียวฝั่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย สาเหตุหยังที่น้องพามีกลออกหาแต่ก่อนเพราะว่าอ่ายามลมยามฝนอ่า อ่าก็หน่อไม้สังไพ่นี่มันสิตีกับหลังคาพี่น้องแล้วมันสิเฮ็ดให้หลังคาเฮาบุ้มเนาะ โดย ถ้าว่าน้องพามีได้เงินเล็กๆน้อยๆก็น้องพามีสิก่อนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก่อพอได้ฝนบ่สาดเขาเนาะอันนี้มันเปียก เพราะว่าอันนี้มันสูงเนาะ กอหน่อไม้เฮานี่ก็ยังกอเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ย กอหน่อไม้สังไพ่เนาะยังกอเดียว ฝั่งนั้นก็ยังสองกอ ถือว่าฝนก็แห้งหลายพี่น้องเอ้ย ยังครึมๆอยู่แหละเพราะว่าเมื่อวานนี่ก็ตกอยู่ทางอันบ้านโคกพี่น้องเอ้ยบ้านเบาเท่เนาะแล้วก็บ้าน อ่าเพราะว่าเบาเท่เพิ่นที่อยู่บ้านโคกปลาวายพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเบาเตียงเพิ่นอยู่บ้านโคกใหญ่เนาะ อืม นี่แหละพี่น้องเอ้ย น้องพามีกะ ตรงน้ำตรงในเนาะ ก็ได้หลายเติบอยู่ได้พี่น้องเอ้ยจนว่าอยากเต็มพอแหละเต็มกระถางเนาะ กระถางหนึ่งสิมีพันลิตรพี่น้องเอ้ย โดย ป้าน้องละตีขึ้นฝนเบิ่งแหน่โงนบักใหญ่หนึ่ง อืม นี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮาก็มาเฮ็ดกินอยู่นี่เนาะ เพื่อนน้องพามีก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยอย่าโคกๆในเด้อเนาะ เนี่ยอยู่แนวกินก็สิมาเฮ็ดอยู่นี่แหละ แต่ว่าฝนตกนี่ก็สาดเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะ สาดเข้ามา ได้ยับง่ายถ้าฝนตกก็หาดังทั่วไปแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้สิเฮ็ดแจ่วบ่น้อง
โดย
อืม ต้มอึ่งนี่เพิ่นตำแจ่วหยังคะน้อง
ตำแจ่วข่า
แจ่วหัวข่าเนาะ
โดย
อืมเฮาต้องมกหัวข่าก่อนแม่นบ่
โดย
พี่น้องเอ้ยกินต้มอึ่งนำกันเด้อเนาะ น้องพามีก็สิไปก้านอยู่พี่น้องถ้าว่าฝนตกเนาะฝนตกแห้งๆน้ำอังก็สิไปกั้นเขียดพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย นี่ค่ะซื้อเพิ่นพี่น้องเพราะว่าฝนยังตกใหม่เนาะ ทางแม่ตู้ค่ะเพิ่นอยู่ในพี่น้องเอ้ยเนาะน้องพามีกะ สิบ่อานาเพิ่นดอกอืมออกมานอกไปแน่แม่ <laughs> ตู้น้องพามี สบายดีแม่
สบายดีลูก
โดย คือได้สูตรงามแท้อันนี้
ชุดราตรีชื่อให้
อืม อันชุดน้องลาตี้ซื้อให้พี่น้องเอ้ยเนาะส่งนะเขาซื้อให้พอดีอยู่บ่แม่
โดย โดยพอดี
อืมกินข้าวแล้วบ่
ถ้ากินอึง
ถ้ากินต้มอึ่ง
โดย
สดน้ำเนาะ
แม่
ฮ้อนๆพี่น้องเอ้ยฮ้อนไรก็บ่ได้และลวกปากเนาะแม่เนาะ
ลบพ้นอยู่ในพ้นยานลม
<laughs> เอา อืมย่านลมพี่น้องเอ้ย
พระเปียกหมดเลย
โดยใครแต่ว่ามันมันบ่ลมเนาะแม่เนาะ
โดย
ผู้ไปนั่งอยู่ผู้ปะมันจังอันนั้นแน่ ตู้เพิ่นมามานั่งอยู่พี่ พ้นศาสตร์เนาะแม่
เปียกหมด
อืมคือมืดแค่นี้ <laughs> โดย เปียกเบิดเนาะพ้นศาสตร์อันนี้ เดือนหกก็ได้เนาะแม่เนาะนี่เนาะสามสามคำบ่หรือสี่คำ
แม่ ชีมื้อนี้
สี่มื้อนี้เนาะ
แฮมชีคำ
อืมเจ้าไหนก็ฮอดยามหวานก้าอีกแล้วนี่
แม่ แฮมหรือว่าคุณนะนี่แฮมเนาะ
แฮมแฮม
แฮมแล้วแฮมชีคำมื้อนี้
แฮมสี่ สี่คำเนาะ
แม่นวันอาทิตย์มื้อ
โดยปกตินี่ยามยามยามมาเดือนหกบ่แม่เขาหวานก้านะ
แม่น
สุเจ้าปลูกเอาบ่ตอนอยู่บ้านตะกี้นะ
งับเอา
อื
ปลูกมักชลี
มกะงับเอาเนาะ
แม่
แต่ว่าส่วนมากอันบ้านเฮานี่เพิ่นสิหว่านเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
คนผู้มีไหมีนาคนว่าน
เดือนหกค่อยเพิ่นบ่หว่านตะกี้นะแม่
แม่
อืมโดย พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็บ่ได้ไปใส่กองไม้กองนั่นก็พอดีฝนตกห่ำเนาะแม่เนาะ
โน
<laughs> มีตู้แห่งย่านนั่นฟ้าเหลื่อมซ้ำฟ้าแตก เข้าไปในเลยแหละเนาะ
ลี่ ลี่อยู่
โดยเราจะตากฝนได้ไหมเอ้ยคันฝนตกบ่แม่นว่าสิอัน ออกไปตรงน้ำตรงหยังเนาะคันว่าเฮาบ่อยู่กะ
โดย ครึ่งโตตัวเองก็บ่มีหยังบ่เป็นเบาหยังตรงนะ
<laughs> อืม โดย
มีแตลี่อยู่ใน
มีแต่อันนั้นแหละเข้าไปในคือคันฝนตกกันเนาะ
แม่
แต่ก็ย่านลมเนาะแม่เนาะ
ยานลมบ่ยานดอกผลฮะ
<laughs>
ยานลมยานผ้าแตก
แม่น
เขาเคยเห็นในพี่กายพี่ก่อนเอาหลังคาเฮือนคนลง
อื ม โดย
เฮาก็ถึกเทื่อนึงอยู่ตลาดโลกตะกี้ ยกไปแต่เจ้ายังน้อยพุ่น
โดย
เปียกหมด
ถ้าน้องอันเมื่อกี้เพิ่นต้มอึ่งก่อน กินพอไม้ปีเนาะแม่เนาะ
แม่น
โลละร้อยบาทเพิ่นว่าเพิ่นซื้อโลละร้อย
อืม
<laughs> สั่นเฮาย่างออกไปนอกก็ได้แม่เด้อ
โดย
โดยโดยถ่ายให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อน บรรยากาศช่วงฝนตกเนาะพี่น้องเอ้ย ช่วงบรรยากาศ ครึมๆพี่น้องเอ้ยครึมฟ้าครึมฝนเนาะ นี่แหละพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเฮือนซานน้องพามีพี่น้องเอ้ย ป้าฝนนะสิตกแห้งได้นี่พี่น้องเอ้ย หน้าบ้านหน้าเฮือน ต้นขี้เหล็กพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าอยากออมกะ ย่างออกมาแต่เฮือนแล้วก็เก็บขี้เหล็กกินเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ต้ม ต้มแล้วเมื่อออมเมื่อแกง บ่อยากไปหาไกลอีกเนาะ เพราะว่าเฮือนเฮามันมีป่าขี้เหล็กพี่น้องเอ้ย โดย นี่ก็เป็นไม้ตอกของตาน้องพามีที่มาเฮ็ดทานพี่น้องเอ้ยเนาะ หลายเติบแล้วก็กองกับน้องลาตี นี่แหละเนาะเป็นไม้อะล่างหรือไม้สะคาม มาเฮ็ดทาน ดังน้ำพี่น้องเอ้ยแล้วก็ขายน้ำเนาะ โดยถ้าว่ามันได้หน่อยก็ อ่าแบ่งขายแล้วก็แบ่งดังน้ำพี่น้องเอ้ย นี่แหละเนาะเฮาก็สิมาจูดในนี่พี่น้องเอ้ยถ้าว่ามีทานอยู่บอนกระต๊อบเก่าก็จูดอยู่พุ่นเนาะ มีอยู่พี่ก็จูดอยู่พี่ก่อน นี่แหละพี่น้อง กอไผ่นี่สูงสูงพี่น้องเอ้ย มีอยู่ประมาณสิบสามเมตรผู้บ่จักเนาะ สาเหตุนี่แหละน้องพะมีจึงว่า บ่อัน จงไว้ลายพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เวลาลมแห้งแล้วมันสิตีกับเพื่อนเฮาเนาะ มันสิวัดใส่เลย สังกะสีบุ้มพี่น้องเอ้ยอลูซิ่งอะไร ถ้าว่าลมนี่น้องพะมีเป็นคนมักย่านได้พี่น้องเอ้ยย่านลมย่านหยังเนาะ ถึงว่าเฮือนเฮาสิอ่า บ่แม่นกระต๊อบก็เป็นเฮือนก็เฮาก็ยังย่านอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่า แต่ก่อนก็เคยเนาะพายุ เอาหลังคาเฮือนน้องพะมีไปก็เลยย่านพี่น้องเอ้ย นี่แหละเนาะเฮือนซาน บรรยากาศตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ย น้องลาตี้เพิ่นสิแล้วเลยบ่นี่เนาะ
อืมน้ำยังบ่บกจ้ะ
น้ำยังบ่บกโอ้ให้เปื่อยพอแล้วเนาะ <laughs> โดย ก็โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่เฮือนอยู่ซานก็ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศช่วงฝนตกพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้น้องพามีก็ลาไปแล้ว พี่น้องเอ้ยต้องขอขอบคุญขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อที่รับชมน้องอ่าคลิปน้องพามีตั้งแต่ต้นจนจบแล้วบ่กดข้ามโฆษณาเนาะ ถ้าว่าแม่แม่ฮักแพงน้องพามีก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้ในเด้อเนาะเพื่อสิได้ อ่ะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แม่แม่เอ๋ยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วสบายดีสบายดี